สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Madenz Channel ครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ย Madenz จะพามา Hong Kong Disneyland กันนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะยังไม่ได้ทัวร์ดิสนีย์แลนด์นะครับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปพิเศษนะครับสำหรับกิจกรรมพิเศษที่เราสามารถ ซื้อได้แล้วก็ทำกิจกรรมได้ก็คือกิจกรรมในการทำ cookie class นะครับผมก็คือมันจะเป็นกิจกรรม add-on ที่เวลาเราจองมาดิสนีย์แลนด์แล้วมีการจองโรงแรมเนี่ยเราต้องการซื้อกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับก็สามารถกดซื้อได้กิจกรรมนี้ก็จะเป็นหนึ่งในกิจกรรมเพิ่มเติมที่มีให้เลือกซื้อนะครับก็คือ cookie class จะเป็นคลาสเรียนทำคุกกี้กันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนคลิปเต็มดิสนีย์กับคลิปเต็ม hongkong เนี่ยเร็วๆนี้ที่ช่องนะครับฝากติดตามกันด้วยขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำ cooking class กันก็คือพักร้อนนะ ต้องบอกเลยว่าดิสนีย์นะถ้ามาตอนกลางวันโคตรร้อนท่านผู้ชม ถ้ามาวันที่แดดจ้าๆฟ้าเปิดนะ ร้อนมากนะ ก็เดี๋ยวถัดมาผมจะพาไปทำ cookie class กัน พอดีซื้อแพ็กเกจไว้นะครับ ก็เราจะมาเยี่ยมเยียน Explorer Hotel นะครับ ต้องบอกก่อนว่าโรงแรม Explorer ไม่ใช่ Hotel ว่าผิด อ่ะเนี่ย Explorer Lodge นะท่านผู้ชม คือต้องบอกก่อนว่าโรงแรมของดิสนีย์เนี่ย เขาจะมี สาม แบบนะครับ มี Explorer Lodge มี Hollywood แล้วก็มีธรรมดา ซึ่งที่ผมจองมาจะเป็นแบบธรรมดานะครับ แต่ว่าเราสามารถมาเยี่ยมเยียนโรงแรมเพื่อนบ้านได้นะครับ รถบัสจะคนละสายกันเขามีให้ขึ้น ซึ่งผมจองคลาสคุกกี้มาเนี่ย มันอยู่ที่ Explorer Lodge เพราะฉะนั้นก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่นี่นะครับ จะให้ดูว่าตัวคลาสที่เราจองกันเนี่ยมันจะคือตัวนี้นะท่านผู้ชม นี่ ดี แอล Recreation Combo นะครับ คือมันเป็น Disney Delicious Recreation Recreating Class ประมาณว่าเขาจะสอนทำคุกกี้ตกแต่ง ความสวยงามนะครับ ซึ่งตัวราคาอยู่ที่แพ็กเกจอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปด hongkong ดอลลาร์นะครับ ต่อ สอง คนนะ ก็คือไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ประมาณเท่าไหร่ แปดร้อย เก้าร้อย เกือบเกือบพัน ก็ก็มาลองดู ไป เดี๋ยวเราไปดูกันตอนในห้องเรียนกันต่อ ครับทุกคนตอนนี้ก็คือเข้าคลาสมาเรียนทำคุกกี้กันนะเอาจริงมีแค่มีแค่สอง สองคนก็คือสองโต๊ะแล้วกันมีโต๊ะผมกับโต๊ะเพื่อนบ้านที่มีที่เป็นเด็กนะครับ แต่ว่าโต๊ะเรานี่เป็นผู้ใหญ่นะมันต้องทำคุกกี้กันก็คือประมาณว่าเขาให้ดีไซน์คุกกี้นะให้ดีไซน์หน้าตาก่อนนี่คือหน้าตาที่ดีไซน์ออกมาประมาณนี้นะครับคือเหมือนตัดแปะแล้วเดี๋ยวเขาจะไปทำคุกกี้กันมีสอนทำคุกกี้ด้วยนะครับแล้วก็นี่คือให้เราตัดออกมาแปะนะแล้วก็ตัดลงบนแปะบนกระดาษตัวนี้นะท่านผู้ชมก็คือเดี๋ยวเราเราจะมาลองกันแล้วก็มีปากกาให้วาดรูปด้วยมีริบบิ้นด้วยอ๋อเนี่ยมันจะเป็นอันนี้เป็นตัวอย่าง <laughs> ประมาณว่ามาเล่นสนุกนะครับมาลองดูแล้วกันนะสองร้อย hongkong ดอลนะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีลูกมีหลานนะครับพามาได้เพราะว่ามันเสริมสร้างจินตนาการเพราะฉะนั้นเราต้องมาพัฒนาจินตนาการกันหน่อยนะท่านผู้ชมไปไปลองกัน มาเรามาเริ่มตัดกันนะท่านผู้ชมก็คือเราต้องตัดไอ้พวกนี้ออกมานะครับเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแปะลงบนดีไซน์ประมาณว่ามันเป็นดีไซน์ที่ฟรีสไตล์นิดนึงแต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเขามีแบบมาให้ก็ดีนะมันจะได้ไม่ยากไงท่านผู้ชมไม่งั้นต้องมานั่งวาดรูปนะครับอ่ะไปขอตัดก่อนนะเรียบร้อยนะทุกคนคือผมก็เลือกน้องสองตัวนี้มาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีน้องมิกกี้เมาส์ด้วยนะแล้วก็นี่ดิสนีย์ซุมๆเดี๋ยวถัดมาเราจะต้องมาแปะไอ้แผ่นแดงๆนี่กันนะเสริมสร้างจินตนาการในวัยใกล้สามสิบนะทุกคน <laughs> ไปนี้ผมก็ได้พื้นแล้วนะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับเดี๋ยวถัดไประบายสีนะครับผมคือเป็นการฆ่าเวลาแล้วกันเพราะว่ามันร้อนนะตอนนี้หลบแดดแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นกันต่อมาเอาตัวสีน้ำเงินกันเลยเนี่ยเฮ้ยเราไล่สีปะล่ะทุกคนเราว่าเราไล่สีไหมครับเออลองไล่สีไหมเรามันเป็นสายอาร์ตนะครับสายอาร์ตป่ะเออนี่แบบไล่สีนะครับผมตัวทีผมอย่างอย่างคูลนี่มันสวยตรงไหนวะมันไม่สวยเลยนะผู้ชมครับไล่สีออกมาก่อนศิลปะอันไม่สวยนะเฮ้ยนี่นี่ต้องสีนี้นี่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 แบบนี้เดี๋ยวต้องดูไกลๆครับดูใกล้ๆไม่สวยหรอกนี่เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์นี่ไปเดี๋ยวเราไปต่อ step ถัดไปเดี๋ยวเราจะมาแปะน้องลงบนกระดาษกันนะนี่ผมเล็งว่านี่หนึ่งสองใช่ไหมครับแล้วก็หนึ่งสองแล้วเดี๋ยวดิสนีย์ตรงกลางโคตรเท่ท่านผู้ชมนี่ครับกลายเป็นรูปเป็นร่างนะทุกคนเหลือสุดท้ายเดี๋ยวทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะตรงกลางจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับผมตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ทำเรียบร้อยนะครับกับการดีไซน์คุกกี้นะครับซึ่งตอนนี้กำลังงงงวยอยู่ว่ามันจะออกเป็นคุกกี้ได้ยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าคนสอนเขาบอกเมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวให้ดีไซน์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคุกกี้กันเฮ้ยมันต้องมีทำคุกกี้ดิเออไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ ครับทุกคนก็ตอนนี้เราเราจะเริ่มทำคุกกี้กันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งนี้ที่เรานั่งดีไซน์กันมาอย่างยาวนานนั้นคือ prop นะครับผม เพราะว่าคุกกี้เขาจะให้เป็นแบบนี้นะนี่ แล้วก็ให้เรามาแต่งหน้าแต่งตานะครับ โดยนี่เป็นตัวอย่างนะครับเห็นไหมก็ประมาณว่าระบายสีเหมือนเช่นเคยนะครับ ประมาณว่าเสริมสร้างจินตนาการที่แท้ทรูนะครับผม แล้วก็นี่เป็นขนมนะครับ เดี๋ยวก็มาหยอดหยอดลงไป ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย มาเริ่มระบายสีนะครับ เดี๋ยวผมจะระบายน้องน้องหมีนะ น้องหมีกริซลี่ที่เพิ่งไปเล่นรถไฟเหาะมานะครับ ต้องตัดโอ้ยเยิ้มเยิ้มเยิ้ม หยอดหยอดนี่ครับ เฮ้ย นี่มันดำหรือน้ำตาลเข้มวะ คือจริงๆมันต้องเป็นสีน้ำตาลเข้มนะ แต่ผมไม่รู้ว่าดำน้ำตาลเข้ม นี่ โอ้โห โคตรคูลครับ อุ้ย ชิบหาย ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เฮ้ยเขาไม่ไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟัน ในการเช็ดเช็ด เกลี่ยเกลี่ยก่อน เกลี่ยเกลี่ยก่อน นี่ เลอะเทะเลยนะผู้ชม ศิลปะนะครับ ศิลปะ ครับ ถัดไปนะทุกคน ก็คือผมทำเสร็จแล้วสีนะ พื้นแบบนี้นะ ต่อไปเราจะเติมหน้าน้องนะครับ เติมหน้าน้องกัน มา เดี๋ยวเรามาเติมหน้าน้องกันเลยดีกว่า นี่ หน้าลิง หน้าลิง เอาตรงไหนดีวะ แป๊บนึงนะ เล็งก่อนเล็ง นี่ เอ้ย ปึ๊บ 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 ถูกปะวะ อันนี้ต้องใช้ความละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับ นี่ โอ้โห อย่างคูลอ่ะ ได้แล้วหนึ่งตัว very good เรียบร้อยนะครับ กับคลาสเรียนทำคุกกี้นะครับผม ก็ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วกันนะ เสริมสร้าง เขาเรียกว่าอะไรนะ เสริมสร้าง อ่า จินตนาการนะครับ จินตนาการสำคัญกว่าความการเรียนรู้นะครับ ความรู้ สิ่งสำคัญกว่าความรู้นะครับผม ก็ในวัยสาม ใกล้ สามสิบ ก็มาทำอะไรแบบนี้นะครับ เยี่ยม ถือว่าพักผ่อน รอแดดร้อน เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อละ นี่คือผลงาน คือสรุปแล้วไอ้ตัวเนี้ยที่เราดีไซน์กันนะครับ ก็คือเป็นพ็อปนะครับผม เป็นพ็อป เพราะว่าคุกกี้จริงเราจะมีแค่นี้ ซึ่งเดี๋ยวผมว่าน่าจะกินได้แหละ เดี๋ยวมากินกันดีกว่า เฮ้ย ไม่อยากกินเลยว่ะ เอากลับบ้าน เออกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวเราถามมาดูนะ ไป คุกกี้ที่เราไปเรียนทำมานะทุกคน ต้องใช้เวลาตั้งหนึ่งชั่วโมง เอากลับบ้านไม่น่าจะรอด ต้องกินเลยนะ คือจะบอกว่ามันกินได้ทั้งหมดยกเว้นตรงหน้านะครับ หน้านี่กินไม่ได้ แต่ว่ากินได้ทั้งหมดที่เหลือนะ เดี๋ยวเรามากินกัน เฮ้ย ตอนนี้ผมแช่แข็งไว้นี่ครับ อันนี้เป็นดัฟฟี่ จัดไป อืม คุกกี้ที่แท้ทรูเนาะ ทำเองกินเองนะครับ แต่งเองด้วย ภูมิใจมาก very good นะ